สวัสดีค่ะ เพนนะคะ Wanpen Silthao ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า V-Player นะคะ ในการอ่าน คิว อาร์ Code งาน เอ อาร์ ของเรากันค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้ไปดูที่ Play Store ก่อนนะคะ ถ้ายังไม่มีแอปให้ไปที่ Play Store เพื่อที่จะโหลดแอปมาก่อนนะคะ จากนั้นก็ค้นหาแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Play V-Player นะคะ แล้วดาวน์โหลดออกมาเลยค่ะ ดาวน์โหลดลงในมือถือของตัวเองนะคะ อ่า ถ้าเกิดว่าได้แล้วนะคะ เราก็เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะลองสแกนนะคะ งาน คิว อาร์ Code ของเราค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาลองสแกนกันนะคะ ตอนนี้คือหน้า คิว อาร์ Code ของเรานะคะ มันก็จะมีขึ้นมาให้นะคะ มันก็จะมีสิ่งที่เราได้ใส่เข้าไปนะคะ ก็จะมีแนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับการบริหารสถานศึกษานะคะ เรื่องที่สองนะคะ หัวข้อที่สองก็คือแนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับสมรรถนะ สามนะคะ สมรรถนะของผู้บริหารสถานศึกษา สี่ก็จะมีไอคอนที่สี่นะคะ เป็นผู้จัดทำ แล้วก็ไอคอนสุดท้ายคือเอกสารที่เกี่ยวข้องค่ะ นะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะคลิกหรือว่ากดเข้าไปได้เลยนะคะะเดี๋ยวเราลองกันดู เราจะลองกดเข้าไปที่แนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับสมรรถนะนะคะ รูปตรงกลางนะคะแนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับสมรรถนะนะคะ ก็จะมีอยู่ หก หัวข้อย่อยนะคะ อันนี้สาม จะสังเกตนะคะ ด้านล่างก็จะมีเครื่องหมายกลับนะคะ ไปทางซ้ายกับไปทางขวานะคะ ตอนนี้เรามีอีกสามหัวข้อที่เหลือ อ่ะ เราก็กดไปทางขวานะคะ แล้วก็จะขึ้นมาเป็น สี่ ห้า หก นะคะ ตามประเด็นนี้ อ่ะ อันนี้นะคะ ก็เราก็สามารถเข้าไปศึกษาค่ะ ศึกษาข้อมูลในนั้นได้เลย อ่ะ จะลองคลิกเข้าไปนะคะ เรื่องของแนวคิดเรื่องสมรรถนะนะคะ ลองคลิกเข้าไปดู อ่า อันนี้นะคะ ก็จะเป็นแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องของสมรรถนะนะคะ อ่า ถ้าเราอยากศึกษาเพิ่มเติมเราก็คลิกไปเรื่อยๆค่ะ อ่า แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ อ่า นี่ก็จะเป็นบทสรุปแล้ว ซึ่งในตอนนี้ในเพจที่ถ้ามาเข้ามาถึงตรงนี้นะคะ มันจะมีไอคอนเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งก็คือตรงกลางนะคะ ด้านล่างตรงกลางจะเป็นรูปโฮม ถ้าเกิดว่าเราอยากกลับไปนะคะ เราก็คลิกไปทางซ้ายค่ะ กดไปทางซ้าย หรือว่าอยากไปทางขวาก็กดไปทางขวา หรือว่าถ้าเราไม่ต้องการแล้ว เราอยากกลับไปที่หน้าหลักเลย เราก็กดตรงกลางนะคะ ไอคอนที่เป็นรูปบ้านนะคะ ค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ลองดูอีกอันนึง ผู้จัดทำนะคะลองดูผู้จัดทำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่เราได้ป้อนเข้าไปนะคะ อันนี้ผู้จัดทำนะคะ
ตัวเอกสารนะคะ
ตัวเอกสารแล้วก็ยังมีนี่นะคะ เราสามารถที่จะแปะลิงก์เข้าไปได้ด้วย อันนี้ก็จะมี YouTube นะคะ มีลิงก์ของ YouTube สามารถเข้าไปดูวิดีโอหรือว่าคลิปนะคะ เราก็ สามารถแปะลิงก์เข้ามาดูได้เลยนะคะ อันนี้ นี้จะยาวหน่อยนะคะ แต่ว่ามันมีประโยชน์แล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของสมรรถนะของผู้บริหารสถานศึกษาโดยตรงนะคะ ก็เลย ได้นำมาแชร์นะคะะเดี๋ยวเราจะกลับไปนะคะ กลับไปดูที่ หรือว่าจะต้องการเป็น พี ดี เอฟ นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูเรื่องของเอกสารได้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ คร่าวๆนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ แต่ก่อนที่จะสแกนนะคะ ก็อย่าลืมว่าต้องโหลดแอปนะคะ แอปพลิเคชัน V-Player นะคะ เอามาก่อนเอาไว้ในเครื่องของเรานะคะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมและรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ